คลิปแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เจอกันอีกแล้ว ครั้งนี้แล้วก็จะมาตอบคำถามนี้เลยค่ะ ขายออนไลน์นะคะ จะต้องเสียภาษียังไง คือต้นปีนี้เราสามารถยื่นภาษีได้แล้วนะคะ จนถึงเดือนมีนาคมเลย ก่อนอื่นต้องขอออกตัวก่อนเลยนะคะว่ารัฐไม่ใช่ผู้รู้นะคะ ทุกคน รัฐเป็นหนึ่งในคนที่ต้องเสียภาษีตามกฎหมายเพียงเท่านั้นนะคะ สิ่งที่รัฐกำลังแชร์เนี่ยมันเป็นแค่ประสบการณ์และมุมบางส่วนที่รัฐพอจะรู้ในมุมมองของการทำอาชีพในปัจจุบันของรัฐเท่านั้นเองนะคะ เคยไปปรึกษากับที่สรรพากรอยู่ครั้งหนึ่งแล้วเขาก็บอกว่าเราสามารถยื่นออนไลน์ได้นะ มาเริ่มที่ step แรกกันเลยค่ะ รัฐได้ทำการ list รายการมาแล้วนะคะ ถึงขั้นตอนต่างๆที่ใช้ในการยื่นภาษี อาจจะไม่ได้ละเอียดเท่าไหร่นะคะ ขั้นตอนแรกให้ทุกคนเข้าไปที่เว็บ Google เลยนะคะ ทุกคนจากนั้นเนี่ยพิมพ์เข้าไปเลยนะคะว่ายื่นภาษีออนไลน์ เขาก็จะขึ้นหน้าเว็บไซต์แบบนี้นะคะคลิกเข้าไปที่อันแรกเลยค่ะ หน้าหลักกรมสรรพากรค่ะ ถ้าใครที่ยังไม่เคยใช้งานเลยนะคะ แนะนำว่าให้สมัครสมาชิกก่อน การสมัครสมาชิกก็ใช้ข้อมูลส่วนตัวคร่าวๆนะคะ ก็มีเลขบัตรประมาณนี้นะคะ ส่วนหลังจากที่เราเข้าสู่ระบบแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นหน้านี้ มีชื่อของเราอยู่มุมขวาบน จากนั้นเนี่ยเขาจะมีการยื่นแบบภาษีออนไลน์นะคะ ให้เราเลือกประเภทที่เราจะยื่นนะคะสำหรับรัฐแล้วนะคะ เราจะยื่นอยู่สองครั้งนะคะ ครั้งแรกเนี่ยคือภงดเก้าสี่นะคะภงดเก้าสี่เนี่ยก็จะเริ่มจากเดือนมกราถึงเดือนมิถุนายนนะคะ เขาเรียกว่าภาษีครึ่งปีนะ อีกตัวนึงที่รัฐยื่นนะคะ ก็คือภงดเก้าศูนย์ทับเก้าหนึ่งนั่นแหละทุกคน จะเป็นการยื่นภาษีประจำปีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันยื่นยังไงบ้างค่ะ คลิกไปที่ยื่นแบบนะคะ ซึ่งอันนี้รัฐยื่นประจำปีนะคะ ก็จะรวมตั้งแต่เดือนมกราจนถึงเดือนธันวา ดังนั้นเราจะยื่นภงดเก้าศูนย์นะคะ สิ่งที่เราจะต้องกรอกต่อไปนะคะ ก็คือเขาจะให้เลือกว่าเรามีสถานะไหนนะคะ ซึ่งเรายังเป็นคนโสดอยู่ คือการที่เราเลือกสถานะเนี่ยมันจะมีผลต่อการลดหย่อนภาษีด้วยนะคะ ระบุรายได้ตลอดทั้งปีของเรานะคะ เรามีรายได้จากไหนบ้าง ประเภทของการยื่นภาษีมันจะมีหลายรูปแบบนะคะ ถ้าเป็นเงินเดือนเงินงานประจำอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นอีกแบบนึง ถ้ารับเหมาก็อีกแบบนึง แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนขายออนไลน์นะคะ ก็จะเป็นอีก step หนึ่งนายหน้าก็จะเป็นอีก step หนึ่งนะคะ เราจะยื่นสองประเภทก็คือ ปีที่แล้วเรายังมีการขายออนไลน์อยู่ในช่วงต้นปีแรกนะคะ แล้วก็จะยื่นขายออนไลน์ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นนายหน้านะคะ ก็จะยื่นอีก step หนึ่งเหมือนกันสำหรับนายหน้านะคะ ก็จะยื่นมาตรา สี่สิบ วงเล็บสองนะคะ จากนั้นก็เข้าไปที่ระบุข้อมูลค่ะ ตัวรัฐเองเนี่ยรัฐแยกบัญชีนะคะ บัญชีหนึ่งขายออนไลน์ บัญชีหนึ่งทำนายหน้านะคะ ก็จะชัดเจนเลยว่าเงินที่เข้าบัญชีเนี้ยมีแต่การทำนายหน้า รัฐก็จะเอาเงินเข้าทั้งหมดนะคะ ในปีนั้นเนี่ยมากรอกเลยค่ะ กรอกเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีให้แจ้งหักหน้าที่จ่ายรัฐไม่มีนะคะ ก็ใส่ศูนย์ไป แล้วก็สามารถกดบันทึกได้เลยนะคะ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาจะหักไปเองนะคะ ว่าเขาจะลดหย่อนให้เท่าไหร่ อีกประเภทหนึ่งนะคะ ก็คือการขายออนไลน์ให้เลือกมาตราสิบวงเล็บแปดนะคะ ก็คือเงินได้จากธุรกิจค่ะ ให้เข้าไปที่ระบุข้อมูลเลย ประเภทธุรกิจที่เราจะเลือกก็คือ การขายอื่นๆที่ไม่ได้ระบุไว้นะคะ เป็นสินค้าที่เราไม่ได้เป็นผู้ผลิตเอง ก็คือเหมือนเรารับมาขายนั่นแหละทุกคน กรอกเงินได้ทั้งหมดเหมือนเดิมเลยค่ะ ภาษีหน้าที่จ่ายแล้วไม่มีแล้วก็ใส่ศูนย์เข้าไปค่ะ เราจะต้องไปเลือกประเภทนะคะว่าเราจะหักแบบเหมา หรือว่าจะหักตามค่าใช้จ่ายจริง แต่ถ้าทุกคนจะหักตามค่าใช้จ่ายจริง ทุกคนจะต้องมีเอกสารยื่น ซึ่งเขาก็ระบุบอกแล้วนะคะว่า คุณจะต้องมีหลักฐานนะ เหมือนที่เราขอใบกำกับภาษีอะไรพวกเนี้ย แต่ตัวรัฐเองรู้แล้วว่าตัวเองไม่ได้เสียภาษี ดังนั้นรัฐก็จะยื่นแบบเหมา เหมาคือเดี๋ยวเขาหักเปอร์เซ็นต์ไปเองนะคะ ยอดมันไม่ถึงก็ไม่ได้เสีย คือรัฐไม่ได้เก็บเอกสารอะไรไว้เลย แต่สำหรับใครที่มีรายได้เยอะนะคะ แบบหลักแสนหลักล้านอะไรเงี้ย อาจจะต้องปรับมายื่นแบบหักตามค่าใช้จ่ายจริง เพราะว่ามันอาจจะช่วยลดหย่อนได้หลาย ๆ ส่วนอะไรประมาณนี้นะคะ เขาก็จะลดหย่อนให้รัฐเนี่ยอยู่ที่ หกหมื่น ใช่ไหมทุกคน จากนั้นเนี่ยถ้าใครมีส่วนอื่น ๆ ที่ใช้ในการลดหย่อนเช่นประกันสังคม หรือว่าการอุปการะเลี้ยงดูบิดามารดานะคะ หรือมีครอบครัวมีลูกอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะมีส่วนที่สามารถลดหย่อนได้ ซึ่งเราไม่มีสักอย่างเพราะว่าเราเป็นคนโสดนะคะอ่ะอีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องกรอกนะคะ ก็คือภาษีที่เรายื่นไว้แล้ว นี่แหละก็คือถ้าสมมติว่าใครยื่นภงดเก้าสี่อ่ะครึ่งปีใช่ไหมมกราถึงมิถุนาไว้แล้วอ่ะเราต้องเอายอดที่เราเคยยื่นอ่ะมากรอกไว้ด้วยว่าเราเคยยื่นภงดเก้าสี่แล้วนะ เพราะว่าการยื่นภงดเก้าศูนย์มันคือยื่นทั้งปีมกราถึงธันวา แต่เราเคยยื่นไปแล้วมกราถึงมิถุนาใช่ไหมมันก็จะมาหักส่วนนั้นออกให้นะคะทุกคน ดังนั้นเนี่ยถ้าใครแบบสมมติว่ามีรายได้เยอะการยื่นครึ่งปีมันก็เป็นข้อดีนะ สมมติว่าเออเราได้เสียภาษีเราก็แบ่งจ่ายไปแล้วครึ่งปีแรกนะสมมติว่าครั้งนี้เราได้เสีย ห้าพัน แต่ครึ่งปีนั้นอ่ะเราเสียไปแล้ว สองพันห้าร้อย เท่ากับว่าเราจะได้เสียอีกแค่ สองพันห้าร้อย อะไรเงี้ยมันก็จะไม่ถือว่าหนักมากสำหรับเราอะไรเงี้ยยื่นเก้าสิบสี่ตอนครึ่งปี แล้วค่อยมายื่นเก้าสิบตอนสิ้นปีจะดีมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเขาจะคำนวณออกมาให้เราแบบเองเลยนะคะทุกคนไม่ต้องคิดอะไรมากแค่เรากรอกข้อมูลให้มันครบและถูกต้องก็พอค่ะพอหักเสร็จทุกอย่างนะคะก็จะเหลือยอดนะคะที่จะใช้มาคำนวณภาษียอดข้างล่างนี้แหละคือเขาจะเอามาคำนวณภาษี แล้วเท่าไหร่ถึงจะได้เสียภาษีพอเราหักรายได้ทุกๆอย่างหักการลดหย่อนเสร็จแล้วเนี่ยถ้ามันไม่ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทก็จะไม่ได้เสียนะคะแต่ถ้าเกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะแต่ไม่เกิน สามแสน ก็จะได้เสีย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเขาจะมีแบบแสดงรายการมาให้เรานะคะ ก็จะเป็นแบบภงดเก้าสิบตลอดทั้งปีเลยใช่ไหมเขาจะให้เราดูรายละเอียดเราก็เลื่อนอ่านทีละบรรทัดบรรทัดนะคะเช็ครายละเอียดดูซิว่าเฮ้ยช่องไหนเรากรอกถูกกรอกผิดไหมก่อนที่เราจะกดยื่นแบบนะคะทุกคนเพื่อเช็คความถูกต้องอีกรอบหนึ่งนะคะถ้าถูกต้องแล้วเราสามารถยื่นแบบได้เลยค่ะพอยื่นแบบเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะออกใบเสร็จให้นะคะถ้าใครได้เสียอย่างเงี้ยมันก็สามารถแบ่งได้นะแบ่งเป็นสามงวดแต่ถ้าใครไม่ได้เสียก็จะเป็นใบเสร็จแบบศูนย์บาทเขาก็จะเซ็นกำกับอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถปริ้นเก็บไว้เป็นเอกสารเป็นหลักฐานว่าเฮ้ยตั้งแต่เราเริ่มทำเนี่ยเรายื่นภาษีตลอดเลยนะเผื่อในอนาคตมันมีผลกระทบกับเราเราจะได้มีหลักฐานในการยืนยันนะคะการเสียภาษีมันมีอีกเยอะเลยนะคะทุกคนสิ่งที่เราเสียตอนนี้มันเป็นบุคคลธรรมดาไม่ใช่ในนามของบริษัทอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้มีรายได้เยอะอะไรมากมายนะคะ ก็ยื่นให้มันถูกต้อง อยากจะให้ทุกคนที่แบบมีรายได้เนี่ยยื่นภาษีให้มันถูกต้องนะ อย่างน้อยๆนะคะ ก็เป็นการ save ตัวเอง ถ้าเราทำถูกต้องตามกระบวนการวิธีเนี่ย เราก็จะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข แล้วเดียเป็นคนคิดมากนะ แล้วก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยจะทำอะไรอยากทำให้มันถูกต้อง เช่นเราเริ่มขายออนไลน์แล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะขายได้ไม่ได้ แล้วก็ไปจดทะเบียนพาณิชย์ไปแล้วทุกคน จดเสร็จแล้วก็เริ่มขายปีแรกก็เริ่มเสียภาษีนะคะ ยอดไม่ถึงก็เสียไว้เสียไว้ไปก่อนนะคะ แล้วก็เสียมาน่าจะสองปี จะเข้าปีที่สามแล้วมั้งแล้วรู้สึกว่าเออมันก็อุ่นใจดีนะคะ อย่างน้อยๆเนี่ยเราก็ทำถูกต้องแล้วไม่ได้แบบมีผลกระทบอะไร ถ้าสมมุติว่าใครรายได้เยอะมากๆนะคะ เราก็จะได้แบบว่าจดไปอีก หลาย ๆ ประเภทอันนั้นก็เอาไว้ตอนที่รัฐมีรายได้เยอะก่อนแล้วค่อยจะไปศึกษาวิธีดูอีกทีนะคะว่าเออมันต้องทำยังไงต่อไป แต่ตอนนี้เราเป็นบุคคลธรรมดาที่ยังไม่ได้มีรายได้เยอะขนาดนั้นนะคะ ปีละแบบไม่กี่บาทเอง ถ้าสมมุติใครไม่มั่นใจนะว่าประเภทที่ตัวเองยื่นเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่านะคะ ก็อาจจะเข้าไปปรึกษาสรรพากรก็ได้นะคะ ทุกคนเข้าไปเลยบอกว่าอ่ะเราเราทำมันนี้อยู่นะ เรามีรายได้ยังไงเงินเข้าแบบไหน แล้วเราต้องยื่นภาษีแบบไหนบ้างเออถามให้มันละเอียดเลย ถ้าเราต้องการทำแบบนี้แบบนี้ เราจะต้องเตรียมเอกสารอะไรแบบนี้ให้มันถูกต้องดีกว่า เพราะว่าสรรพากรคือคนที่ให้คำตอบเราได้ถูกต้องที่สุดนะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครที่แบบยังมีรายได้ไม่เยอะเหมือนรัฐนะคะ ก็สามารถไปหาซื้อหนังสือเล่มนี้ได้นะคะ ทุกคนประมาณสามร้อยกว่าบาทที่แหละที่เราซื้อมา อ่านแบบกระจ่างแจ้งเลยนะคะ มีทั้งบุคคลธรรมดานิติบุคคลนะคะ มีภาษีเงินได้แต่ละประเภทนะคะ มีการคำนวณภาษีแล้วก็อธิบายรายละเอียดของภาษีต่างๆนะคะ ทุกคนมีวิธีการแบบลดหย่อนด้วยว่าเฮ้ยเราสามารถนำอะไรมาลดหย่อนได้บ้างนะคะ รายละเอียดมันเยอะมากแล้วก็ละเอียดเลยนะคะ หนังสือก็อ่านง่ายนะคะ เป็นสีๆแบบนี้นะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถไปสั่งซื้อได้แคปหน้าจอไปได้เลยนะคะรัฐแชร์จากประสบการณ์จริงๆนะคะ อาจจะไม่ละเอียดแล้วก็ไม่ครอบคลุมเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ารัฐก็ได้แค่มุมมองที่รัฐเคยเสียมาเท่านั้นนะคะ ถ้าใครอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ลองเข้าไปปรึกษาสรรพากรแล้วก็ search Google เพิ่มเติมได้เลยนะคะ มีคำถามสงสัยคอมเมนต์ได้เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าอันไหนที่เราตอบไม่ได้ก็ต้องขออภัยล่วงหน้าเลยนะ เพราะว่าแชร์จากประสบการณ์จริงๆ แต่ถ้าเกิดเราตอบได้แล้วก็จะ ตั้งใจหาคำตอบให้ทุกคนแบบเต็มที่นะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนขอบคุณที่อยู่รับชมรับฟังกันจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ